ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริง ตลิ่งนั้นไม่กินเบ็ด ไอ้จัดตรงนู้นอะ อ๋อ สวัสดีครับลุงบังสมอ
โจ้ย ไม่ชวนโลกไขซะนั่น ไปท่งไหน
นุ้ยว่าท่งหาแม่ช่อนสักตัวเดียวไปแกงกับบอนด่าง
ว้า แกงกับบอนด่างเลย
อันแหละ บอนด่างมันไม่มีราคา เดี๋ยวเอาไปแกงส้มว่า ซึ่งลุงบังสมอที่ไปไหนนี่
ลุงบังสมอว่าไปหาก๋วยเตี๋ยวกินสักถ้วย
ถ้าว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ เราต้องกินจานชามเลย ถ้ากินจานหนึ่งไม่อิ่ม กินจานสองไม่อิ่ม แต่ถ้ากินจานสาม ซึ่งเราจะอิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าลุงบังสมอไป อย่าสั่งจานหนึ่งจานสอง ไปสั่งจานสามเลย ซึ่งมันจะอิ่ม เราจะไม่ต้องเปลืองตังค์กับจานหนึ่งจานสอง
ในฐานะที่ลุงบังสมอนี่เป็นคนแขก นี่ถามโลกไขว่าภาษาไทยตัวไหนที่มันจนที่สุด
ภาษาไทยตัวที่จนที่สุดก็คือกอไก่
ไหนละกอไก่พันพรือ
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ไข่ในเล้าก็ไปขอ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ คอขวด กอไก่มันไปขอหมด ขอไข่กะขอ คอขวดกะขอ ฆอระฆังกะขอ
โอ้ย ถ้าพันนั้นวันหลังเชื่อกันลาลุงบ่าว วันนี้ลุงบังสมอบอกแล้ว บอกพุงไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้ว
ได้ปลาช่อนสักตัวสิวะ
พี่บ่าว พี่บ่าว พี่บ่าว
ใครวะ เที่ยวแต่ปลาทอด ตูอย่าดังที
แถวนี้มีส้วมไหม มีส้วมไหม
ส้วมแถวนี้ไม่มี หนูไปขี้ที่ในโป้ข้างหน้าหนู จิตมีมขี้ในโป้ อย่าขี้ให้ลอยมาตามน้ำนะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ไอ้ อูกับตูด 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 ไอ้อูกับตูด จิตมีหมู อูกับตูด ไอ้ยา ทำท่าที่ทอดแล้วปลา เด็กไอ้ไรว่าดังเดือนจะหมด
ชนกับเด็กผีกันเนี่ยแล้ว ว้า ได้กี่ตัวแล้วไข่ปลา
นี่นุ้ย นุ้ยพอตกนี่ลุงเท่ง ทำท่าทอดมาดูเด็กไปเลยดังเดือนจะหมด
เออ เด็กเปรตนั่นแหละ เอาไว้ติดสักตัว
นั่นเนี่ยนุ้ยว่าแบบนั้น ลุงเท่งดีๆ ไปไหนกัน
ว่าไปในหลาด เออ ร้อยๆ ซื้อกิน วันนี้ใส่เสื้อตัวนี้มันคับเหลือเกิน
เสื้อคับ เออ เสื้อ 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 ไหนลุงเท่งไม่เห็นมันคับ อ๋อ เสื้อมันมีชีวิต เห็นว่าคับ ลุงเท่งไปไหนล่ะ เดี๋ยวใช่ไหมกี่รถเล่นเดิน
รถเสีย สตาร์ทไม่ติด ไม่รู้หัวเทียนบอดมาพรือ
มันไม่ใช่หัวเทียนบอด มึงต้องได้ฝามันปิดไม่เรียด ปิดไม่แน่นนั่น
เอาพันนั้นแล้ว
อันเนี่ย ฝามันปิดได้แน่นก็มันติดแหละ
เรียกว่าลุงเท่งไปซื้อโทรศัพท์มาเครื่อง
รุ่นไหนอะที่ลุงเท่งซื้อ
รุ่นล่าช้า
พันพรือละรุ่นล่าช้า
มันหมุน
อ๋อ แสดงว่าเน็ตไม่ถึง ไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์
โอ้
รุ่นล่าช้า ถึงลุงเท่งนั้นเคยตก ป.1 ไหม
เคย
ตก ป.1 นะ
เออ สมัยนั้นกูไปกรุงเทพฯ ทีนี้รถมันจอดกินข้าว
แล้วรถจอดกินข้าวแล้วเกี่ยวไรกับตก ป.1 อะเด้อ
โอ้ ฟังให้จบ พอรถจอดกินข้าว ทีนี้รถที่มากับกู รถ ป.1 มันไปแต่แล้ว กูขี่ผิดคัน กูไปขี่ ป.2 นู่ไปออกหาดใหญ่นู่
แล้วบ้านลุงเท่งอยู่ก่อนยาย
เออ ขี่ผิดรถ ต้องเลี้ยวกลับมาแล้ว
เรื่อง ป.1 โรงเรียนนี่ไปออก ป.1 รถทัวร์ อารมณ์ขันจริงไงลุงเท่ง
อารมณ์ขัน แต่ว่าเคยไม่ค่อยขันเลย ว่าเช้าๆ ก็ไม่ขัน
ใกล้ตายได้แล้ว
เออ ของพันนี้มันต้องทำใจ มีมาแล้วก็มีไป เราต้องเข้าให้ถึงพระธรรม
ปะ นี่นุ้ยตรงแบตปิดแล้ว
ไอ้เราว่ากินมาพรือ เออ พยายามทำจิตให้รอบ พุทโธ พุทโธ หายใจเข้านี่พุท หายใจออกนี่โธ
หายใจเข้าถึง
พุท พุท เออ หายใจออก โธ เออ
โธ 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 ไปไหนอะ
อ๋อ โทรเลยใจ ไม่ใช่โทรศัพท์
นึกว่าโทรศัพท์ ตอดได้ลุงเท่ง ตอด ตอด ตอด
จักจ้า ติดตามลุงเท่ง Yeah. Oh no!